มาเจอกับคุณครูอีกแล้วใช่ไหมคะ มาเจอกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาทำชุดใบงานชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นชุดใบงานโครงงานบ้านแสนสุขนั่นเองนะคะ บ้านแสนสุขหน้าที่ สี่สิบหก ของเรานะคะ หน้าที่ สี่สิบหก ของเราเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยออกแบบบ้านโดยระบายสีรูปเลขาคณิตด้านล่าง แล้วนำมาตกแต่งเป็นรูปทรงบ้านใช่ไหมคะ ให้สวยงาม จะเป็นแบบนี้เลย ลักษณะแบบนี้ให้เด็กๆระบายสีรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะคะ พอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ระบายสีเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัด เป็นชิ้นส่วนสามเหลี่ยมรูปเลขาคณิตนะคะ ตัดตามจุดรอยปะเลย พอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้ตัดเป็นรูป สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้ พอเด็กๆตัด ครบหมดทุกอันแล้ว แล้วเด็กๆนำมาตกแต่งบ้านนะคะทำเป็นแบบบ้านตรงนี้เลยให้สวยงามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอเอาคะแนนให้นะคะ แล้วให้เด็กๆโชว์ผลงานในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ จะเป็นใบงานสร้างสรรค์ เด็กๆจะต้องเอาผลงานของตัวเอง ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองนะคะ ส่งมาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ใบงานชิ้นนี้เป็นใบงานชิ้นสุดท้ายก็คือหน่วยโครงงานบ้านแสนสุขของเรานะคะหลังจากนี้คุณครูจะรอดูผลงานของตัวเองนะคะ เด็กๆตั้งใจระบายสีตั้งใจทำใบงานสร้างสรรค์ด้วยนะคะ และตั้งใจ ทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ และเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆ หลังจากนี้คุณครูไปก่อนนะคะ คุณครูจะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะ